สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาล 3/6 ของเรานะคะ ในวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 ในวันนี้คุณครูบุ๋มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ ในเรื่องอะไรดีนะ วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์และเป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม ในทุกๆปีค่ะเด็กๆ เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมมีวันสำคัญก็คือ วันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ ซึ่งในทุกๆปีนะคะ เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราจะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ และในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 มกราคม ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของเราพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้คำขวัญประจำวันเด็กในปีนี้ไว้ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ เด็กๆพูดตามครูบุ๋มอีกหนึ่งรอบนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันเด็กแห่งชาตินะคะ เป็นวันสำหรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ซึ่งในสถานที่ต่างๆ ก็จะจัดงานให้กับเด็กนะคะ ซึ่งเป็นการมอบความสุขให้กับเด็กๆนั่นเอง ซึ่งสมัยคุณครูบุ๋ม อยู่ในวัยเด็กคุณครูบุ๋มก็ได้ไปเที่ยวนะคะ อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ของกองทัพอากาศไปดูเครื่องบินนะคะ ไปดู พิพิธภัณฑ์ของรถไฟนะคะ ไปดูพิพิธภัณฑ์หลายๆที่นะคะ ซึ่งจัดงานวันเด็กให้กับเด็กๆนะคะ และเด็กๆหลายๆคนก็จะมีความสุขด้วย ในปีนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆก็อาจจะได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ที่เขาจัดงาน หรืออาจจะเป็นการจัดงานแบบ New Normal นะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดยังอยู่กับเรานะคะเด็กๆ แต่ความสุขของเด็กๆก็จะยังไม่หายไปนะคะ เด็กๆคะ การที่เรานะคะเป็นเด็กในวันนี้ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ ถ้าในวันนี้เด็กๆเป็นเด็กที่มีคุณภาพ แล้วก็หนึ่งเลยคือขอให้รู้จักหน้าที่และรับผิดชอบต่อตนเองให้ดีที่สุดนะคะ เด็กๆก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ มาเข้าสู่การเรียนของเรานะคะ หน่วยวันเด็กแห่งชาติ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องความสำคัญนะคะ และคำขวัญของวันเด็ก ซึ่งคุณครูบุ๋มได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวันเด็กแห่งชาติกันครับ เรียกได้ว่าเข้าสู่เดือนมกราคมทีไร เด็กไทยทุกๆคนต้องชอบ และมีความสุขกันอย่างแน่นอน เพราะเดือนมกราคมนี้ ถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งเทศกาลและกิจกรรมที่เด็กๆต่างเฝ้ารอคอย รอกันมานาน นั่นก็เพราะว่าในเดือนมกราคมจะมีเทศกาลวันปีใหม่ ที่เป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับการเข้าสู่ปีใหม่ โดยเด็กๆก็จะได้รับของขวัญ หรือได้ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ กับพ่อแม่ผู้ปกครองและครอบครัว และอีกหนึ่งกิจกรรมในเดือนมกราคม ที่เด็กๆเฝ้ารอคอยนั่นก็คือ วันเด็กแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติถือได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข ความสนุก โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆ ซึ่งปกติในประเทศไทย จะกำหนดให้จัดขึ้นทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี วันนี้เราจะได้นำเสนอประวัติความเป็นมาของวันเด็กแห่งชาติ ให้ทุกๆคนได้ทราบกัน แต่ที่แน่ ๆนะครับ วันเด็กแห่งชาติของไทยเรานั้น ไม่ได้เริ่มต้นโดยการจัดขึ้นในทุกวันเสาร์ของเดือนมกราคมนะครับ แต่จะเป็นวันอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ประวัติวันเด็กแห่งชาติ งานวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2498 ครับ ตามคำเชิญชวนของนาย VM กุลกานี ผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติ เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก และเพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนในประเทศ โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม เตรียมพร้อมให้ตนเองเป็นกำลังของชาติ รัฐบาลจัดให้มีคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นมาคณะหนึ่ง ทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และเอกชน กำหนดให้มีการฉลองวันเด็กแห่งชาติ ทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคนะครับ โดยการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินั้น มีจุดประสงค์ก็เพื่อให้เด็กทั่วประเทศ ทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียน ได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข งานวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นทุกปีในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม จนถึงปีพุทธศักราช 2506 เนื่องจากว่าในเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงฤดูฝนจึงจัดงานได้ไม่ทัน ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2507 ก็ไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ทัน จึงได้เริ่มจัดอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2508 โดยปรับเป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี เนื่องจากเห็นว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝน และเป็นวันหยุดราชการจนถึงวันนี้นะครับ โดยคำขวัญวันเด็กเป็นคำขวัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมอบให้กับเด็กๆไทยทุกๆคน เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของทุกปี โดยคำขวัญวันเด็กมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีคำขวัญที่ว่า จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2502 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ให้คุณค่าความสำคัญของเด็ก จึงมอบคำขวัญให้เป็นข้อคิดคติเตือนใจสำหรับเด็กปีละหนึ่งคำขวัญก่อนถึงวันเด็กแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีสมัยต่อมาจึงได้ถือเป็นธรรมเนียมสืบเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะเด็กๆได้ทราบประวัติความเป็นมาของวันเด็กแห่งชาติของประเทศไทยเราแล้วนะคะว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทีนี้เด็กๆคะก่อนจะไปทำงานในหน่วยของวันเด็กแห่งชาติเรายังมีงานของหน่วยโครงงานกล้วยนะคะเหลืออยู่อีก2หน้านะลูก หยิบแบบฝึกหัดเล่มที่3ขึ้นมาเปิดไปที่หน้า63ค่ะต่อจากเมื่อวานนี้นะคะคำสั่งบอกว่าเด็กๆโยงเส้นภาพอาหารที่ทำจากกล้วย นะคะเด็กๆเห็นไหมภาพตรงกลางนะคะก็คือกล้วยแล้วเขาก็นำ ผลไม้นะคะก็คือกล้วยเนี่ยไปแปรเป็น อาหารได้นะคะคือขนมไทยของเรามาดูภาพแรกกล้วยบวชชีนะคะต่อมาคือทองหยอดนะคะต่อมาคือขนมกล้วยที่เด็กๆได้ทำขั้นตอนไปแล้วเมื่อวานนะคะต่อมาคือกล้วยเชื่อม ราดกะทินะคะข้างล่างค่ะภาพแรกขนมชั้นนะคะถัดมาคือกล้วยปิ้งนะคะถัดมาคือขนมฝอยทองและภาพสุดท้ายของขนมไทยนี้ก็คือข้าวต้มมัดค่ะทีนี้เด็กๆคะคุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นจากตรงกลางแล้วก็โยงไปหาภาพขนมไทยนะคะที่ทำมาจากกล้วยนะลูก ทีนี้เด็กๆลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดหน้าต่อไปคือหน้า64นะคะ ต้นกล้วยนะคะในหน้านี้ก็คือให้ทำงานเด็กๆดูภาพแล้วเขียนสระไอไม้ม้วน ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์และอ่านประโยคพร้อมกับคุณครูที่คุณครูจะพาอ่านนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะ ต้นกล้วยมี จุดๆให้ร่มเงา เด็กๆคะจากภาพเนี่ยต้นกล้วยมีอะไรให้ร่มเงาคะ มีใบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้นกล้วยมีใบให้ร่มเงาคำไหนคือคำว่าใบคะ คำแรกสะกดว่ายังไงลูกบอไอใบใช่ไหมคะคำต่อมาชอไอชัยไม้โทใช้คำต่อมาคือจอไอใจเพราะฉะนั้นคำว่าใบก็คือคำ แรกค่ะบอไอใบสะกดด้วยตัวบอใบไม้นะคะเด็กๆก็กากบาทแล้วก็นำไปเขียนแบบนี้ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่2ค่ะ แม่ จุดๆใช้ใบตองห่อขนม แม่ใช้ใบตองห่อขนมใช่ไหมคะคำว่าใช้ ต้องเป็นเสียงของชอช้างเพราะฉะนั้นคือคำไหนคะลูก คำแรกนะคะเด็กๆก็นำ คำแรกไปเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะคือชอไอชัยไม้โทใช้เด็กๆสะกดไปด้วยนะลูกข้อที่3ค่ะพ่อปลูกต้นกล้วย ในสวน พ่อปลูกต้นกล้วยในสวนคำว่าในสะกดอย่างไรคะ ในคือนอ หนูนั่นเองนะคะคำนี้เด็กๆก็นำคำนี้ลงไปเขียนในช่องสี่เหลี่ยมแล้วกากบาทคำที่เราใช้ด้วยนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่4ฉันยืนใต้ต้นกล้วย นะคะใต้สะกดยังไงลูกใต้เสียงตอคือตอ เต่านะคะเพราะฉะนั้นก็คือคำแรกเอาคำว่าใต้นะคะไปเขียนแล้วก็กากบาทค่ะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆตรวจทานนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จงานในแบบฝึกหัดแล้วนะคะลูกเด็กๆก็หยิบสมุดเล่มสีเขียวขึ้นมา ค่ะเด็กๆในวันนี้นะคะ ขึ้นวันที่นะคะ7 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะ ถัดลงมาค่ะเด็กๆเขียนคำสั่งนะคะชิดเส้นสีแดงแปลความหมายนะคะแอปอลอแปล คอวออามอความหอมออายอหมายแปลความหมายนะคะหยิบไม้บรรทัดมาขีดเส้นใต้2เส้นที่คำสั่งด้วยนะคะลูก ทีนี้ถัดลงมาค่ะคำแรกที่เราจะแปลนะคะเด็กๆเขียนคำว่า มารดานะคะมอารอมารดออาดามารดาเสร็จแล้วนับไป2ช่องนะคะเขียนคำว่าแปลว่าแอปอลอแปลนะคะวออาวาไม้เอกว่าแปลว่า ทีนี้มารดาแปลว่า แม่นะคะนับไป2ช่องเขียนแอมอ แอมอไม้เอกนะคะคือสระแอมอม้าไม้เอกอ่านว่ามอแอแมไม้เอกแม่นะคะถัดมาค่ะคำว่าบิดานะคะเขียนบอใบไม้สระอิดอเด็กสระอานะคะไม่ต้องนับนะคะลูกเขียนให้ตรงกันลงมาแปลว่านะคะคำว่าแปลว่าเขียนให้ตรงกัน แล้วก็เด็กๆแปลนะคะบิดาแปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าพ่อใช่ไหมคะสะกดพออพอไม้เอกพ่อนะคะพอคือพอพานทีนี้อีกคำหนึ่งค่ะที่เด็กๆเขียนก็คือธิดานะคะทอทงสระอิดอเด็กสระอาธิดาแปลว่า ลูกสาวนะคะลออูกอลูกลอคือลอลิงนะคะสออาวอสาวลูกสาวนะคะเด็กๆเด็กๆพยายามหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะแล้วก็ขีดตรง คำที่เด็กๆแปลนะคะคือคำว่าแม่คำว่าพ่อและคำว่าลูกสาวนะคะฝึกขีดนะคะลูก อ่ะทีนี้คำสั่งต่อไปนะคะด้านล่างแปลเป็นไทย นะคะแปลเป็นไทยขีดเส้นใต้2เส้นนะคะคำแรกที่เราจะแปลคืออะคานะคะอะคาเด็กๆเขียนตัว A ชิดเส้นสีแดง นับเว้นไป1ช่อง C A R คา นะคะเครื่องหมายเท่ากับ อะคาแปลว่าอะไรคะลูก รถยนต์1คันนะคะรอเรือถอถุงยอยักษ์นอหนูต่อเต่ากะลันหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งคอควายไม่หันอากาศนอหนูนะคะรถยนต์1คัน เสร็จแล้วคำต่อมาค่ะ a bus นะคะ เขียนตัว A แล้วก็ ถัดมาเป็น bus B U S bus นะคะเครื่องหมายเท่ากับตรงกัน a bus แปลว่ารถประจำทาง1คันนะคะเด็กๆจะเขียนยาวหน่อยนะคะลูกรอถอรถปรออะประ จออำจำทออางอทางหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งคอไม่หันอากาศนอคันรถประจำทาง1คันเวลาเขียนสะกดนะคะ คำต่อมาค่ะคือคำศัพท์ว่า and an a n and นะคะและเว้นมาเป็นคำศัพท์ ant คือ a n t ant and ant แปลว่าอะไรคะ มด 1 ตัวนะคะ อย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับมดมดหอนออึงอ1ไม้เอก1ต่ออัวตัวนะคะ และคำสุดท้าย an egg a n an e w g egg an egg นะคะ แปลว่าไข่1ฟองนะคะ เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะ สระไอขอไข่ไม้เอก หอนออึงอ1ไม้เอก1ฟอองอฟองไข่1ฟองสำรวจและตรวจด้วยว่าตัวเองใช้ไม้เอกหรือว่าใช้ไม้โทนะคะ บางคนเขียนมา ผิดนะคะลูกเราต้อง รอบคอบแล้วก็ดูดีๆนะคะ เวลาที่เราไม่ใช่แค่ลอกงานแต่เราต้องสะกดเวลาเขียนนะลูกนะด้านล่างนะคะ ตัวอย่างอาจจะเป็นคำว่าเด็กชายเขียนคำเต็มนะคะแต่ละเอดอเด็กไม้แต่คูกอไก่ ส่วนถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กหญิงเราก็จะเขียนว่าหอหีบยอหญิงสระอิงองูนะคะ หอยออิงอหญิง แต่ในตัวอย่างจะเป็นเด็กชาย แล้วก็ชื่อจริงและนามสกุลของเด็กๆแต่ละคนนะคะ วันนี้เรามาทวนกันนะคะ แปลความหมาย มารดาแปลว่าแม่ บิดาแปลว่าพ่อ ธิดาแปลว่าลูกสาวนะคะ คำสั่งถัดมาแปลเป็นไทย a car รถยนต์1คัน a bus รถประจำทาง1คัน an ant มด1ตัว และ an egg ไข่1ฟองนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วครูบุ๋มมีใบงานสร้างสรรค์ประจำหน่วยวันเด็กให้เด็กๆได้ระบายสีด้วยนะคะ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะลูกเสร็จแล้วเตรียมสีขึ้นมาเพื่อจะระบายนะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จจากแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้คุณครูบุ๋มมีคำขวัญที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ให้ในวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้นะคะ ก็คือรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เด็กๆทีนี้คุณครูบุ๋มก็มีใบงานมาฝากเด็กๆนะคะ ให้ได้ระบายสีกันนะคะ และในส่วนของใบงานก็จะมีการฝึกเขียนนะคะ ตามรอยประนะคะคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เขียนให้ตรงแล้วก็ระบายสีใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเองตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างมือนะคะ ให้สะอาดเรายังต้องล้างมืออยู่นะคะ หรือการออกไปถ้าจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านก็สวมแมสนะคะลูกแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้นะคะ คุณครูบุ๋มก็ฝากให้เด็กๆดูแลตนเองด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในสัปดาห์หน้าของการเรียนในหน่วยที่ 22 นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย